แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ศรัทธา
เอา ญาติโยมทั้งหลายขอสุผู้สุคนบริจาคคนละ10 ล้าน10 ล้าน5 ล้าน20 ล้าน
เอายกไม้ยกไม้
เสียลงนะเสียลง
ลำด้วยๆเด้อทุกผู้ทุกคน
นั่นเด้ไปท่านเอา
เฉยเลยน่ะ
ได้แล้วก็สิ ลบมุมตัวนี้
สาธุ อ้อยถือขันไปทางคุณเอาไปละติ
ถือเครื่องขันถือเครื่องของกระเป๋าเลย
เออ
ถือไปสาธุ
เอา สังกะลี สังกะลีกับ <laughs> กับหยังเกาะ โอ้ยสังกะลีกับหยังเกาะมากะทายกดิ
สังกะลีกับมังกะทาย
มากะทายกเป็นผู้ถ่ายวิดีโอ
เรียบร้อยแล้วจ้า
แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่
มาใส่แต่เหมือน
อ้อยสองอ้อยก็ได้เด้อบันป้า
ไปเมืองไทยอีกไม่ต้องไปแลก
โอ้ล้านสองล้านก็ได้ป้า จะได้เป็นเศรษฐี บริจาคมาเลย10 ล้าน
ผู้กากับบ่มีเงิน
5 ล้านก็ได้
บอกว่ามีอยู่เงินล้าน
ค่ะบ่มีเดี๋ยวนี้นะ
จะมีข้างหน้านี่ล่ะ
มีแต่เงินอย่างอื่นบ่มี
จ้า
ไม่มีเงินสักบาท
เอา10 ล้านไทยหรือ10 ล้าน ยูโร บริจาคมาเลยคุณป้าขา สังกะลีสังกะลีอ้อยรับบริจาคสังกะลีอ้อยมื้อนี้สวยสวยยิ้มหน่อยสังกะลียิ้มหน่อยโอ้ยสวย ถ่ายวิดีโอค่ะ
วันนี้นางน้อยกัน1 ล้าน นางกันนาง
10 ล้าน10 ล้าน
คนละ10 ล้าน
สังกะลีสังกะลีอ้อยก็10 ล้าน
นางอ้อยกัน1 ล้าน
อันมักกะทายกน้อยก็10 ล้าน เอาพี่ใหญ่
แม่ม
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ผู้แล้ว
พี่ใหญ่ป้านอนุโมทนาสาธุพี่ใหญ่20 ล้าน
2 ล้าน
20 ล้าน
20 ล้าน ทุกคนนี่ละได้ทุกล้านละล่ะ3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านละให้ได้น้ำกัน
วันนี้นางอ้อยจับเงินล้านเด้อค่ะวันนี้
จับโลดจับโลด
เก้าสิบ สอง สี่ หก
พระอาจารย์เห็นนับเงินเราเข้าห้องแล้ว <laughs> เราบ่อยากเบิ่ง พระอาจารย์ต้องเป็นจังซี่ก็เฮ็ดจังเราเลื่อนเข้าห้องรถ
125
เห็นบ่เนาะ
ผู้ใดสิต่อยอดค่ะ
ได้ 125 ไหม อยากได้อีกนะ
อันผู้นั่งสุดงามๆ แล้ว
ใส่ไปแล้วก่อน เอามาผู้ละโลด
125
พอดีมาวัดกับหมู่
เอาเหรียญ
125 ไป
จะมี 100 บาท
125
ฮะ
ต่อยอด
บอกกับหมู่ มาวัดกันเนี่ย
เอา สาธุ ขอให้เงินมาหลายมา สาธุ
จ้า จ้า เดี๋ยวสักครู่นะ
ยอดไหลอีหลีเด้
ข้างหลังต่อยอดให้ได้ 129 130
อันนี้น้ำฝนนี่ บ่แล้วแต่เลยเอามา
ต่อไป ต่อไป สิได้ขึ้นสวรรค์
ยอดเงิน <coughs> ยอดเงินต่องวดครั้งนี้ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 สิงหา
บ่พ้นเรื่องเลขเลย
บ่พ้นอย่างเลข กำใส่เลย
อันใดก็ใส่แต่เลข
ผู้สุดท้ายทั้งสวยทั้งรวย สาธุ ลูกฝน
เอ้ย สาธุนะ
139